สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทาง ดวงชะตาการดำเนินชีวิตของชาวราศีกุมประจำเดือนสิงหาคมนี้ด้วยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีกุมประจำเดือนสิงหาคมคือ 6 ถ้วย เป็นไปได้ว่าตัวคุณช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้พบเจอ เพื่อนเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า หรือตัวคุณเองอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ทำให้คุณมีความสุข หรือใครที่ทะเลาะกันอยู่ก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะมาง้อขอคืนดีกัน มาหยิบยื่นความดี หยิบยื่นไมตรีให้แก่กัน ก็เป็นได้เช่นกันค่ะสิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Hermit เป็นลักษณะของคนที่ปลีกวิเวก เพื่อที่จะศึกษาหลักธรรมคำสอน ศึกษาสัจธรรม สิ่งที่คุณคาดหวังราชาไม้เท้า ความมั่นคงทางการงานและการเงิน หรือบางท่านก็อาจจะคาดหวังที่จะได้รับการติดต่อมาจากเจ้านายที่เป็นผู้ชาย คืออยากให้เขาติดต่อมาเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้เช่นกัน อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว 10 ถ้วย การได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว แบบพอเพียง ได้ พบหน้าญาติพี่น้องได้รวมญาติ ได้ทำงาน เขาเรียกอะไรนะ ได้ทำบุญ ร่วมกันกับครอบครัว ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญ เข้าพรรษาหรือทำบุญ ทำบุญบ้านอะไรแบบเนี้ยเพื่อเป็นสิริมงคล หรือแม้แต่ งานศพ งานขาวดำ คุณก็อาจจะได้ไปร่วม หรือถ้าคุณไม่ได้ไปร่วมเนี่ย ญาติของคุณ ก็อาจจะได้ไปร่วมแต่ตัวคุณไม่ได้ไปร่วมแต่ว่าคุณก็คือเป็นญาติกับเขา ไพ่ก็อาจจะ ขึ้นมาแสดงให้คุณเห็นก็ได้ว่า เนี่ย ญาติพี่น้องมีงานแบบนี้แบบเนี้ยหรือตัวคุณเองอะได้อยู่ กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน พ่อแม่ลูก หรือถ้าใคร ไม่มีพ่อก็อาจจะแม่ลูกได้อยู่กัน พร้อมหน้าพร้อมตากันตามลำพังอะไรแบบเนี้ย แบบมีความสุขแบบพอเพียงเล็กๆน้อยๆอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน อัศวินดาบ ชาวราศีกุมคุณอาจจะ รีบร้อนรีบเร่งเข้าไปแก้ไขปัญหา แต่คุณอาจจะขาด วิสัยทัศน์อันดีหรือขาดความระมัดระวัง ใจร้อนวู่วามเกินไปหรือเปล่า ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าอะไรนะ ฉลาดแต่โง่เขลา รีบร้อนแก้ไขปัญหาแต่อาจจะ เหมือนผักชีโรยหน้าน่ะมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังอะนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือราชาดาบ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณเอง ที่เป็นคนที่ มีความคิดแบบผู้ใหญ่ ใช้เหตุผล ให้อยู่เหนืออารมณ์ ก็อาจจะเป็นบุคคลที่คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้อง หรือถ้าท่านไหนที่มีเรื่องที่จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย คุณก็จะ ได้เจอ ลักษณะของบุคคลแบบนี้ คือเป็นคนที่ ใช้ เหตุผล อยู่เหนืออารมณ์ในการตัดสินคดี ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดอะไร คุณก็จะ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะ คุณก็อาจจะมีโอกาสชนะ แต่ถ้าคุณทำผิด ก็คือ คุณก็จะแพ้เต็มประตูนะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เถรตรง ตัดสินเด็ดขาด คือเป็นคนมีอำนาจในตัวเองอะ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือราชาถ้วย ทั้งเรื่องการงานและการเงิน และความรัก เป็นอะไรที่ยังไม่แน่นอน ก็เหมือนราชาถือถ้วยที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ในทะเลนั่นแหละ รากฐานมันยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ มันอาจมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ หรือชาวกุมอาจจะ ได้พบเจอกับบุคคล ลักษณะที่เป็นราชาถ้วยคือมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มเนาะ ถ้ามาอยู่ในสิ่งแก้ไขเนี่ย บางทีคุณอาจจะตัดเขา อยากจะตัดเขาออกจากชีวิตคุณก็ได้ ราชาถ้วยผู้นี้เนาะ ไพ่คำแนะนำของคุณคือ Wheel of Fortune ไพ่บอกคุณว่า โชคชะตาของคุณช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก หรือใครที่ต้องการซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ก็ ดำเนินการได้เลย คุณจะได้เก็งกำไร แน่นอนได้ผลกำไรประมาณเนี้ย สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือ The Moon คุณมีความคิดความเครียดวิตกกังวล หรือบางท่านอาจจะได้เข้าไป ข้องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ หรือชาวกุมบางท่าน อาจจะคิดว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ก็เป็นได้เช่นกันเนาะ เพราะมันเป็นความคิดไง คุณอาจจะสงสัยตัวเองว่า เอ๊ะ เราจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าวะ หรือไม่ก็ เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือเปล่าวะ อะไรแบบเนี้ย ไพ่ใบสรุปของชาวราศีกุมคือ อัศวินไม้เท้า ช่วงนี้ตัวคุณน่ะอาจจะมี passion กับการทำงาน มีการพยายามที่จะเร่งผลักดันกิจการงานของคุณให้เจริญ รุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าไป หรือไม่ก็ถ้า เผื่อชาวกุมที่ บางคนที่แบบว่าไม่ได้ทำงานเนาะช่วงเนี้ย ก็อาจจะได้พบเจอกับ อัศวินถือไม้ผู้เนี้ยที่มี passion กับคุณมากๆอ่ะเขามีความหลงไหล ในตัวคุณมากๆอ่ะคุณอาจจะมี ลักษณะแบบนี้เข้ามา สื่อสารกับคุณก็เป็นได้เช่นกัน โอเคค่ะ ชาวราศีกุม แม่หมอขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบคุณค่ะ